โอ้อะไรกันครับเนี่ยอยู่ดีๆเขมรก็ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลเกาหลีเนี่ยช่วยลงข่าวให้หน่อยว่าตอนนี้เนี่ยแก๊งสแกมเมอร์ชาวเกาหลีใต้หลบหนีจากกัมพูชาไปอยู่ที่ประเทศไทยกันหมดแล้วฮะอะไรนะก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยน้าก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากและส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับน้าก็จะมาพูดถึงประเด็นที่โอ้โหตอนนี้คนเขมรเขากำลังเรียกร้องกันทางประเทศคือย้อนกลับไปเมื่อวานที่ผ่านมานะครับมันมีการพบกันของทูตเกาหลีใต้ เดินทางมาพบกับฮุนเซนนะครับผู้นำเงาของประเทศกัมพูชานั่นเองซึ่งการพบกันครั้งนี้เนี่ยเห็นเกาหลีใต้เขารายงานข่าวว่าเป็นการพบกันเกี่ยวกับเรื่องการร่วมมือในการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชาให้มันหมดให้สิ้น เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยพยายามปราบแล้วนะครับแต่ก็ปราบกันไม่หมดเพียงแต่ณปัจจุบันด้วยการที่รัฐบาลจีนเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้การปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชามันก็ค่อนข้างที่จะเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้น ทำให้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยตอนนี้ในกัมพูชาต้องหนีออกจากแหล่งกบดานกันหมด ซึ่งตามรายงานข่าวล่าสุดเนี่ยเห็นก็บอกว่าแก๊งสแกมเมอร์เหล่านั้นเนี่ยมันก็หนีไปอาศัยอยู่แถวแถวเมืองบาเวตนะครับก็คือบาเวตเนี่ยเห็นว่ามันเป็นสถานที่ที่มีผู้มีอำนาจทางฝั่งเวียดนามครอบครองอยู่นะครับซึ่งนาก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นใครแต่เขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลกัมพูชาหรือว่ารัฐบาลจีนเนี่ยอาจจะไม่มีอำนาจในการเข้ามาที่บริเวณนี้นะครับซึ่งบาเวตมันก็คือจังหวัดสุดท้ายที่มีเขตชายแดนติดกันกับเวียดนามนั่นเองอย่างไรก็ตามนะครับด้วยการที่ในตอนนี้เนี่ยมันมีการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์เกิดขึ้นในกัมพูชาและแก๊งสแกมเมอร์เหล่านั้นเนี่ยมันก็เป็นคนเกาหลีใต้บางส่วนคนเขมรเขาก็เลยมีการเรียกร้องนะครับว่า รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยควรที่จะมีการร้องขอนะครับให้รัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ยควรที่จะมีการแก้ข่าวให้กับประเทศกัมพูชาเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมันเคยมีข่าวที่สร้างความเสียหายให้กับประเทศกัมพูชาเป็นอย่างมากก็คือมันมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกคนเกาหลีใต้เข้ามาที่กัมพูชานะครับแล้วถ้าหากทำยอดไม่ได้เนี่ยก็จะต้องโดนทรมานโดนพาไปคุยกับรากมะม่วงอะไรแบบนี้ซึ่งก็เกิดขึ้นหลายต่อหลายคดีเพียงแต่สุดท้ายแล้วพวกหัวหน้าแก๊งเหล่านั้นเนี่ยตอนนี้หัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งหมดย้ายไปอยู่ที่ประเทศไทยนะครับและทางประเทศไทยเราก็ดันจับไอ้พวกแก๊งเหล่านั้นได้ซะอย่างนั้นด้วยเนื่องจากไอ้พวกหัวหน้าแก๊งเหล่านั้นเนี่ยดันโผล่หัวมากบดานอยู่ที่ประเทศไทยไทยเราก็เลยจับได้ที่พัทยานะครับก็จับได้หลายต่อหลายคนเลยนะซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานของไทยแล้วก็หน่วยงานของทางเกาหลีใต้เพียงแต่หลังจากที่มีการจับแก๊งสแกมเมอร์ในครั้งนี้นะครับคนเขมรพวกเขาก็กลับไม่เข้าใจว่าทำไมสื่อเกาหลีใต้เนี่ยถึงได้ไม่มีการรายงานข่าวนี้ออกมาเลยเงียบเชียบมากๆที่เวลาทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศกัมพูชาเนี่ยโอ้โหลงข่าวกันใหญ่โตแต่พอมีการทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศไทย ทำไมข่าวเกาหลีใต้ถึงยังเงียบเชียบแบบนี้พวกเขาก็เลยมีการเรียกร้องให้ทางทูตเกาหลีใต้เนี่ยควรที่จะเอาเรื่องนี้มาเผยแพร่เพื่อกู้ชื่อเสียงให้กับประเทศกัมพูชาอะไรแบบนี้อย่างไรก็ตามนะครับอันนี้มันเป็นเพียงแค่แนวคิดของคนเขมรเท่านั้นซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยเกาหลีใต้คงจะไม่ทำตามที่คนเขมรเขาเรียกร้องอยู่แล้วรวมถึงเท่าที่น้าหาข้อมูลเนี่ยทางเกาหลีใต้เขาก็เคยมีการลงข่าวแล้วด้วยนะครับว่าสามารถจับหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวเกาหลีใต้ได้ในประเทศไทยเพียงแต่ว่าคนเกาหลีใต้เนี่ยเขารู้ว่าสแกมเมอร์เหล่านั้นเนี่ยมันหนีมาอยู่ในไทยนะครับแต่หลักๆแล้วก็คือก่อนหน้านี้ไปกบดานอยู่ที่กัมพูชาคนเกาหลีใต้เขาสามารถแยกแยะออกข่าวนี้มันก็เลยไม่เป็นประเด็นสักเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับในสายตาของคนเกาหลีใต้เนี่ยประเทศกัมพูชาเป็นแหล่งซ่องสุมของพวกแก๊งสแกมเมอร์อยู่เหมือนเช่นเดิมส่วนประเทศไทยเราเนี่ยก็เป็นแค่เหยื่อนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่มันมีแนวคิดเรียกร้องให้ฑูตเกาหลีใต้เนี่ยช่วยออกมาเปิดเผยหน่อยว่าแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชาเนี่ยทั้งหมดมันโดนจับที่ประเทศไทยพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกครับบอกว่าดูเหมือนว่าประเทศเกาหลีและประเทศไทยจะสมรู้ร่วมคิดกันในการใส่ร้ายป้ายสีให้ประเทศกัมพูชากลายเป็นประเทศที่แย่ที่สุดในโลก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยพวกเขาพยายามทำทุกวิธีทางให้ประเทศของตัวเองนั้นเป็นประเทศที่ใสสะอาดทั้งทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วไม่มีใครรู้หรอกว่าประเทศไทยนั้นเลวร้ายสุดๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเขาอยู่ด้วยกันพวกเขาทำธุรกิจด้วยกันมาอย่างยาวนานทั้งคนไทยและคนเกาหลีใต้ ซึ่งพวกสแกมเมอร์มันก็คือพวกเขานั่นแหละแต่พอเริ่มเป็นข่าวดังเริ่มมีการกวาดล้างทั้งสองประเทศก็กลับบอกว่าเป็นผู้บริสุทธิ์และโยนความผิดมาให้ประเทศกัมพูชาเป็นผู้รับผิดชอบคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยพวกเขาได้วางแผนมาเป็นอย่างดีที่จะทำให้ประเทศกัมพูชานั้นกลายเป็นแหล่งซ่องสุมของแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกเขาใส่ร้ายป้ายสีเราทุกๆเวทีนานาชาติไม่ว่าจะเป็นทั้ง ยู เอ็น หรือว่าจะเป็นเวทีนานาชาติใดๆก็ตามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสื่อเกาหลีใต้ได้ถูกควบคุมโดยรัฐบาลไทยเพราะทั้งวี่ทั้งวันในช่วงที่ปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชาสื่อเกาหลีใต้ลงข่าวชัดเจนว่ากัมพูชานั้นเป็นแหล่งซ่องสุมของแก๊งอาชญากรและประเทศไทยพวกเขากำลังช่วยคนทั้งโลก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าวันๆเขมรเจอแต่เรื่องแย่ๆขนาดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มาทำเรื่องผิดกฎหมายในกัมพูชาโดนจับที่ประเทศไทยแต่เกาหลีใต้ก็ไม่เคยรายงานข่าวเรื่องนี้ออกมาเลยแต่ที่เรื่องเสียหายที่กัมพูชาเกาหลีใต้ลงข่าวแทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเกาหลีใต้นำเสนอแต่การปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชาแล้วทำไมการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ในประเทศไทยเกาหลีใต้ถึงไม่รายงานข่าวนี้ออกมาเลยหรือพวกเขาทั้งคู่มีส่วนรู้เห็นด้วยกันคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่มันคือเคล็ดลับของพวกเสียมพวกเขาคงจะหลอกให้สื่อในเกาหลีใต้เนี่ยเชื่อในสิ่งที่พวกเขาพูดพวกเขาต้องการทำลายชื่อเสียงของเราชาวกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเกาหลีใต้ควรจะรายงานข่าวว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นสวงสวรรค์ของพวกแก๊งอาชญากรเพราะณปัจจุบันนี้แทบจะไม่มีข่าวการกวาดล้างสแกมเมอร์เลยในประเทศไทยผิดกับประเทศกัมพูชาตอนนี้กวาดล้างกันอย่างเข้มงวด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกคนไทยพวกเขาเจ้าเล่ห์มากๆพวกเขาเห็นว่าประเทศของเรานั้นกำลังจะเจริญพวกเขาก็เลยพยายามทำทุกวิถีทางที่จะไม่ให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาเห็นความจริงที่กัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทั้งประเทศไทยและเกาหลีใต้พวกเขามีนิสัยเหมือนกันก็คือชอบดูถูกและใส่ร้ายป้ายสีเขมรคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามีคนลงไปคุยกับลักมะม่วงที่กัมพูชาซึ่งคนลงมือก็คือคนเกาหลีใต้และคนเกาหลีใต้ก็ถูกจับที่ประเทศไทย แต่สื่อไทยและเกาหลีใต้กลับลงข่าวว่าประเทศกัมพูชาเป็นประเทศที่อันตรายซะอย่างนั้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้กัมพูชาเรากำลังปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยได้รับความร่วมมือจากรัฐบาลจีนและรัฐบาลเกาหลีใต้แต่ตอนนี้เราต้องการเรียกร้องให้รัฐบาลจีนและรัฐบาลเกาหลีใต้คุณควรที่จะไปปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ประเทศไทยด้วยไม่งั้นคนทั่วทั้งโลกก็จะเข้าใจว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันมีเฉพาะแค่ในกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่แหละพวกเขาทั้งคู่เป็นสองประเทศที่ทำธุรกิจกันมาอย่างยาวนานดูง่ายๆขนาดครีมเกาหลีที่คนเขมรใช้กันทั่วประเทศเนี่ยก็ยังผลิตมาจากประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าที่มีคนเกาหลีใต้มาทำเรื่องผิดกฎหมายในกัมพูชาสื่อเกาหลีใต้ลงข่าวกันยกใหญ่แต่พอมีคนเกาหลีใต้ไปทำความผิดที่ประเทศไทยพวกเขากลับเลือกที่จะเงียบ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในกัมพูชาที่มีแก๊งสแกมเมอร์เยอะแยะแบบนี้มันก็มาจากพวกคนจีนพวกคนไทยพวกคนเกาหลีใต้นั่นแหละแล้วก็พวกเวียดนามแต่ทำไมพอมีการกวาดล้างทุกๆประเทศถึงไม่มีใครโทษประเทศของตัวเองเลยโทษแต่ประเทศกัมพูชาอ่าก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับก็สรุปง่ายๆเลยนะคือคนเขมรเขาก็จะไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่แหละที่เวลามีการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชาโอ้โหสื่อเกาหลีใต้เนี่ยลงข่าวใหญ่โตคึกโครมเลยนะครับแต่พอมีการจับกุมพวกแก๊งสแกมเมอร์ได้ในประเทศไทยเนี่ยสื่อเกาหลีใต้กลับเลือกที่จะเงียบซะอย่างนั้นแม่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่าไอ้พวกสแกมเมอร์เหล่านั้นเนี่ยมันก็หนีมาจากประเทศกัมพูชานะครับซึ่งสื่อของเกาหลีใต้และก็รัฐบาลของเกาหลีใต้เนี่ยเขารู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีไม่งั้นจะประสานงานกับตำรวจไทยให้จับมันได้ยังไงจริงๆเอาตรงๆนะครับรัฐบาลเกาหลีใต้เขาก็คงจะรู้อยู่แล้วแหละว่าถึงจะขอความร่วมมือจากรัฐบาลกัมพูชาให้จับกลุ่มพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมาให้หน่อยรัฐบาลกัมพูชาก็คงจะไม่จับอยู่แล้วนะครับก็เลยมาดักรอจับที่ประเทศไทยเพราะยังไงเนี่ยมั่นใจอยู่แล้วว่าจับได้ชัวร์ๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องเรื่องนี้ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละหนึ่งถึงสองคอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะและส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของน้าหงอกแล้วขออนุญาตยกสองมือขึ้นมาวางไว้บนหัวคิ้วและกล่าวคำเบาๆว่าสวัสดีและสวัสดีครับ